วาเจนวาเกยยังสานุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าจึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา
ไอเป็นหวัดไปเงิน
<laughs>
ไออะค่ะไม่เจ็บอะไรสักอย่างแต่ไอ ภูมิแพ้ด้วยไปกันใหญ่เลย
ชาวบ้านก็หลายหมู่บ้านนะครับเนาะ
กินค่ะพ่นหายใจไม่ทัน
เอาเลยครับโชว์ให้เต็มที่เลยครับ เดี๋ยวได้ไปต่างประเทศไปถึงประเทศนอกนู่นนะ ครับ ได้ไกลสิ ก็ดู ดูมวยมวยช่องวันน่ะ ร้อยเจ็ดสิบกว่าประเทศนะ ครับ ไปที่เดียวกันเลยครับ <laughs> ขายดีไหมครับ อ๋อ ขอให้ขายดีนะครับ <laughs> ครับ ตลาดทุ่งยั้งเนี่ยจะได้ไปโน่นน่ะ ร้อยเจ็ดสิบกว่าประเทศอ่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นปลานะครับ โอ้ปลาไหลออกแล้วครับ นี่ปลาไหลนะครับก็เป็นบ้านของว่าปลาเอียนนะครับ อันนี้ก็ปลาดุกนะครับ ปลาไหลโลเท่าไหร่ครับ
ไหลสามร้อยค่ะ
สามร้อยโอ้ปลาไหลนี่รู้สึกว่าจะแพง <laughs> ตัวโตๆนะครับ
ต้มเป็ดต้มเป็ด
ต้มเป็ดนะ ต้มต้มเป็ดกับแก้มไม่ผิดหวังนะครับ อันนี้ก็ขายวัตถุดิบเนาะ
ผักกระเฉดผักกระโอ้โหผมไม่รู้จักเลย <laughs> ขายดีไหมครับ
พอขายได้
พอขายได้ก็ขายทุกวันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อแม่ค้าเขาก็มาทุกวันนะครับ
ค่ะ
อ่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับจะซื้อกับข้าวกับปลาก็ต้องมาที่ตลาดสด บรมธาตุทุ่งยั้งนะครับแม่ค้าก็ใจดีเนาะ มีทุกอย่างนะครับไม่ว่าวัตถุดิบหรือ อาหารสดนะครับ ก็มีไว้บริการทุกท่านนะครับ โทษนะครับ <laughs>
ค่ะ ใจ
เอาไปโชว์มั่งเนาะ <laughs>
จากไหนคะตา
ฮะ
ช่องไหนคะ
ช่องเฉลิมศรีสมโภชใน YouTube นะครับ
อ่า
กด YouTube เข้าไปแล้วก็กดค้นหา
ค่ะจะเปิดดูค่ะ
แล้วก็พิมพ์คำว่าเฉลิมศรีสมโภช <laughs> มีหลายคลิปครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> ครับหน่อไม้โอ้โห น่าทานนะ อ่า มัดละเท่าไหร่ครับ
สามสิบค่ะ
อ๋อมัดละสามสิบไม่แพงเลยนะครับ
ต้มใหม่ๆเลยนะคะ
อ่า <laughs> ไม่ต้องไปขุดไม่ต้องเข้าป่า
ใช่
ไม่ต้องไปหา
ใช่
มาที่ตลาดทุ่งยั้งเมทันทีเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ปลาทูก็มีนะคะ
<laughs> ครับอ่าก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับต้องการกับข้าวกับปลา
อร่อยนะร้านนี้เจ๊อ้อยอร่อย
ครับเจ๊อ้อยอร่อย
อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
ครับ
ฝากร้านใจดีนะคะร้านนี้
ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับอ่าชาวบ้านที่ ครับ <laughs> อย่าลืมช่องเฉลิมศรีสมโภชนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะ <laughs> จะกดดอกจันเลยเจ้าเหรอ ขอสองดอกขอสองดอก <laughs> เนาะ นะครับ อ่าอันนี้ก็ กับข้าวสดเลยก็มีครับไม่ต้องไปหุงไม่ต้องไปใช้แก๊สใช้ไฟเนาะไปถึง
เลยเสร็จกินได้เลย
แกะถุงพลาสติกใช้ได้เลยครับสมัยนี้เดี๋ยวนี้แม่ครัวไฮเทค แม่ครัวถุงพลาสติก <laughs> อ่า พ่อค้าก็รูปหล่อนะครับเนาะ
อ่าสุดหล่อเลยครับ
อ่า ได้ครับอ่าขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวเจอแล้วกดให้ครับ
ครับครับ กด เข้าไปใน YouTube กดค้นหา กดค้นหาแล้วพิมพ์คำว่าเฉลิมศรีสมโภช
ครับผม
ครับ
ไม่ได้มั้งนะฮะได้ไหม